กราบสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PickoutOKC นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม PokemonUnite แล้วครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยครับก็คือจะมาบอกวิธีการเล่นของน้องปูไทยนะครับในลักษณะที่ผมจะแนะนำทุกคนนะครับโอเคมากันที่ตัวที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับทุกคนอีวาพาเลสหรือว่าเจ้า Crustle ของเรานี่เองนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสายแท้งนะครับแล้วก็ตีระยะใกล้นะครับแล้วก็มีการโจมตีแบบ Basic Attack นะครับก็คือเป็นการโจมตีแบบธรรมดาไม่ใช่ Special Attack นะครับ แล้วก็เจ้าปูจานะจ๊ะเนี่ยของเราก็จะมีด้วยกัน2ร่างนะครับก็คือเป็นร่างเลเวลแรกนะครับเลเวล1แล้วก็เลเวล4นะครับเลเวลต่อไปนะครับถ้าแนะนำถึงแผนการเล่นนะครับก็คือจะมีด้วยกัน2เลนอยู่แล้วครับก็คือ top lane แล้วก็ bottom lane นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแนะนำเนี่ยก็คือจะให้แนะนำไม่เป็น top lane นะครับเพราะว่ามีการแย่งโลตอมเนี่ยน่าจะดีกว่าที่เลนล่างนะครับเพราะว่าเลนล่างเนี่ยมีเต่านะครับก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยทีเดียวแต่ว่าก็เล่นได้ทั้ง2สายนะเราหลักๆเลยก็คือดูว่าทีมเราเลือกตัวอะไรนะครับเราก็ไปเลนนั้นนะครับแต่จริงๆเราสามารถไปล่างเลนก็ได้นะถ้าเกิดข้างบนมันตึงเนี่ยก็หาคนไปเลนล่างหรือเราจะไปเองก็ได้ครับก็อัพ Shell Smash ทำให้เราวิ่งเร็วไป gank กับเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเจาะรายละเอียดถึงการโจมตีปกติของอีวาพาเลสนะครับก็คือถ้าเกิดโจมตีปกติครั้งที่3ของอีวาพาเลสเนี่ยก็จะทำให้สร้างพื้นที่ตัว AOE นะครับคนที่อยู่ในรอบๆตัวของการโจมตีครั้งที่3เนี่ยลดความเร็วเคลื่อนที่ลงนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยก็สามารถมี stack ในการโจมตีทั้งหมด2ครั้งนะครับในส่วนของสายการเล่นเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2สายนะครับก็คือจะเป็นสายหินแล้วก็สายของแมลงนะครับสำหรับสายหินเนี่ยก็คือจะเป็นท่าที่เป็นหินนะครับซึ่งเราจะต้องอัพตัว Rock Slide ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นShell Smash นะครับลักษณะของเจ้าตัว Shell Smash เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนพลังป้องกันและพลังป้องกันพิเศษให้เป็นพลังโจมตีและพลังโจมตีพิเศษนะครับแล้วเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เป็นเวลา5วินาทีนะครับทุกคนซึ่งก็มีประโยชน์มากในการไล่แก๊งชาวบ้านเขานะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยเราต้องการ speed เพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วก็ ตัวเกาะเนี่ยเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวอีวาพาเลสเนี่ยมันเป็นสาย defense นะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถไป gank เพื่อนได้ไวแล้วก็มี damage ในการโจมตีด้วยครับถ้าหากเราอัพตัว Shell Smash นะครับอย่างต่อมาก็คือท่า Stealth Rock นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นท่าที่สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับเมื่อเราปาเจ้าตัวหินออกไปเนี่ยมันจะสามารถสร้าง area นะครับในการสร้างความเสียหายนะครับเป็นเวลา4วินาทีนะครับซึ่งโปเกมอนที่เป็นฝั่งศัตรูที่อยู่ในตัว area เนี่ยครับก็จะได้รับความเสียหายต่อเนื่องนะครับยิ่งเราอัพเลเวลมากนะครับ เวลาที่มันจะอยู่เนี่ยของเจ้าตัว Stealth Rock เนี่ยมันก็จะอยู่ได้มากขึ้นนะครับถึง 5 วินาทีเลยนะครับ ก็คือยิ่งยืนนานยิ่งมีโอกาสที่จะโดน damage เยอะขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับตัว Stealth Rock นะครับ ส่วนถ้าอยู่ใน move ของ อีวาพาเลส เนี่ยก็คือเป็นการรวบรวมหินรอบตัวนะครับ แล้วก็สร้างโล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายทำให้โปเกมอนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมึนงงนะครับ แล้วก็จะได้รับความเสียหายเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับ monster ที่อยู่ใกล้เคียงได้นะครับ ซึ่งจะมี cooldown อยู่ที่ 134 วินาทีนะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็น ulti ที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ เพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มตัวความเสียหายที่จะได้รับขึ้นนะครับ
Two, one. Time's up.
มาดูของการออกของกันบ้างนะครับ ลักษณะการออกของเนี่ยก็คือจะเน้นไปที่เกราะแล้วก็โจมตีนะครับ หรือว่าใครอยากจะวิ่งเร็วก็ได้ครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยเวลาใช้ก็คือจะใช้ 3 item นี้นะครับ ก็คือจะเป็น Muscle Band นะครับ แล้วก็จะเป็น Buddy Barrier นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น Focus Band นะครับทุกคน ซึ่ง 3 อันนี้เนี่ยก็จะเป็นบวกเกราะซะ2อันนะครับ แล้วก็จะเป็นบวกโจมตี 1 อันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูลักษณะการแนะนำเนี่ยของตัว item เนี่ยก็จะเล่นได้หลายสายเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคนที่เล่นเนี่ยก็จะใช้ Focus Band นะครับ ซึ่งอันนี้ ก็จะเมื่อเรา Focus Band เนี่ยเมื่อ HP เราต่ำเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดแบบ Recovery นะครับ 14% นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Scald Shield เนี่ยก็จะเพิ่มตัว shield ขึ้นเมื่อเราทำสกอร์ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Buddy Barrier นะครับ Buddy Barrier เนี่ยก็เหมือนกันเมื่อเลือดเราน้อยเนี่ยมันก็จะเพิ่มเกราะให้กับเรานะครับ หรือว่าจะเป็นสายวิ่งที่เป็น เจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวหิน Float Stone นะครับทุกคน ก็อันนี้เนี่ยจะเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีซึ่งเป็น Basic Attack นะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ ก็คืออันนี้เดี๋ยวผมจะอัพเป็น Rock Slide นะครับ แล้วก็จะเป็นอันแรกเลยนี้ก็คืออัพตามไปเลยครับ แล้วก็จะไป top lane นะครับทุกคน โอเค นี้เราก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้พยายามทำให้ได้ 2 ตัวก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดเวลาเรานะ โอเค อันนี้ก็level up แล้วก็อัพไปนะครับ แล้วก็พยายามเก็บตัว creep ให้หมดนะครับทุกคน โอเค ทีนี้เราก็เก็บไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอซุ่มๆดูก่อนนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมาตรงไหนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลูไคโอนะครับ ฝั่งตรงข้ามของเพื่อนไม่มีแท้งนะครับทุกคน โอเคงั้นก็ให้โดนนี่ไงโดนไป 2 ตัวเป็นไงล่ะ โอเคเนี่ยของเขาค่อนข้างบางนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ย damage เขาจัดนะครับ 2 ตัวนี้แต่ว่าเนี่ยมีเพื่อนมาช่วยแล้วนะครับ โอเคเราก็จัดไปนะครับ KO ไปนะครับ <laughs> ลาดเพื่อนหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็น Rock Tomb นะครับทุกคนเพื่อที่จะให้สร้างจังหวะให้กับเพื่อนนะครับ เพราะว่าจากที่ดูทีมนี้นะครับก็คือมี damage ค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะครับ ไม่มีตัวแท้งเลยผมเป็นตัวแท้งตัวเดียวครับ support ก็ไม่มีเนาะก็เลยอัพเป็น Rock Tomb เพื่อสร้างจังหวะให้กับเพื่อนนะครับ skill นี้เนี่ยมันค่อนข้างดีครับก็คือดักทางไว้นะครับ แต่ว่าต้องดูจังหวะด้วยนะนัวนัวเป็นไงล่ะนัวเป็นไงล่ะลูไคโอนี่ไง ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดเราสามารถไปดักหน้าเพื่อนแล้วก็ใช้ต่อด้วย Fairy Cutter เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเพื่อนก็จะติดอยู่ในมุมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้เขามาเข้าตรงที่เป็น ตัว <laughs> Rock Tomb ของเรานะ ที่เป็นหินของเราเนี่ย เราดักทางไว้ก่อนนะ แล้วเขาก็จะหนีไม่ได้ครับ ก็พยายามหาจังหวะดีๆเนี่ย นี่ล็อกแล้วก็ล็อกเอาไว้ เป็นไง โอ้ กระโดดได้ ดื้อเหรอ เราดื้อเหรอ นี่ไง ดื้อ เราดื้อ เหลือตัวเดียว เอาดิ เอาดิ เรามีเยอะ เอาดิ <laughs> เขาไปแล้วนะครับ ไล่ลูคาโอไปแล้วนะครับ โอเค จริงๆมันเอาไว้ทั้งดัก ฝั่งตัวเอง <laughs> ฝั่งตัวเองเนี่ยก็ทำให้บางทีเรากดผิดเนี่ยทำให้เพื่อนไปไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าจะอัพตัวกำแพงหินนี้นะครับ โอเค นี่ดักไว้แล้วนี่ไง เป็นไง เป็นไงล่ะ งงละสิ งง
何？お前はもう死んでいる。
งงละสิ แล้วไงเหลือตัวเดียว Fairy Cutter ไปดิ เอ้ย เดี๋ยวเราจะตาย เราจะตาย เดี๋ยวกลับก่อน กลับก่อน ดี item ช่วยนะ item ช่วยนะครับ เอากลับก่อน มาดิ มาในป้อม มา แล้วก็ยังไง ยังไง เอาดิ เอาในป้อมเหรอ เอาในป้อมเหรอ ดัก ดัก อย่างนี้ต้องดัก แล้วก็ตามด้วย นี่ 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 ฟาดไปดิ สามฮิตนะครับ มันฟาด3ฮิตนะ มาเพื่อน ไป ลุย ดัก อย่างนี้ต้องดัก เป็นไง งง เดินไม่ได้ นี่ไง นี่ไง โอเค ยังไง ยังไง นี่เดินมาอย่างนี้คือยังไง <laughs> อยากโดนดักใช่ไหม โอเค ดัก แต่ดักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ ตี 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 นี่ไง <laughs> ช่วยเพื่อนตีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เกมนี้เราต้องทำคะแนนนะครับทุกคน จะไปไล่คิวอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ เราต้องช่วยเพื่อนทำคะแนนด้วยนะครับ เพราะว่าคิวเราเยอะเนี่ยเหมือนอย่างนี้เนี่ยคือผมดักผิดนะครับ คือแบบทำให้เพื่อนแบบไล่ตามไม่ทัน มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แต่มันจะไม่มีตัว skill ที่ทำให้เราวิ่งเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป gank ข้างล่างนะ เดี๋ยวไป gank ข้างล่างดีกว่านะครับ โอเค เพราะว่าข้างบนเนี่ยเราเคลียร์ไว้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป gank ข้างล่างนะ เพราะว่าดูสถานการณ์ข้างล่างค่อนข้างย่ำแย่นะครับ ตรงเลนล่างเนี่ย โอเค วิ่ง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 เนี่ยเราไม่มี skill วิ่งนะครับ เราก็อาจจะเดินช้าถ้าเกิดเราอัพกำแพงเนี่ย ดักดักเป็นไงล่ะ ดัก เอามันข้ามได้แล้ว เฮ้ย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 เยอะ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  เยอะนะ เยอะ เอ้ย เอาไง เอาไง ไป ไป พิกาจู ไป พิกาจู ดัก ดัก เป็นไงล่ะ โอ้โห ดักตัวเอง <laughs> เนี่ยใช้ต้องค่อนข้างระวังครับทุกคน นี่ นี่ ฮิตไปดิ ฮิตไปดิ โอเค มา มา เป็นไง เดี๋ยวยังเหลือ ulti นะครับ ยังเหลือ ulti นะ มา ulti มา มา ยังไง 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 โอ้ มันแยกร่างได้นะครับ โอ้โห แยกร่างได้นะ นัว นัวและนัว โอ้ มี2ตัว มี2ตัว โอ้โห ตายนะครับ รอโดน มีข้างบนมีข้างบน โอเคไปเดี๋ยวไปดูดิ เจ้าเป็ดอุกอู อุกอุกมาดากเป็นไงล่ะไปไม่ได้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มาไล่ตบไล่ตบมา ไล่ตบดากเป็นไงล่ะงงแล้วสิงงโอเค เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับแอปโซเป็นไงแอปโซโอ้แอปโซแรงนะครับแอปโซแรงแอปโซแรงเอายังไงตี2ฮิตนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำคะแนนนะครับทุกคนเนี่ยเราได้40 point นี่เต็มแล้วนะครับพยายามไปทำคะแนนนะแต่ว่าวิ่งช้าหน่อยนะจริงๆเอาตัว item speed มาก็ได้นะครับ โอเคอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะ1แต่จริงๆเกมนี้สามารถพลิกได้นะถ้าเกิดใครเอา Thunder แล้วก็ไป shoot ทันนะครับบอกเลยว่าแต้มที่ได้เนี่ยมากกว่าตอนที่เราทำเกมนำอีกนะครับเกมนี้เนี่ย Thunder เนี่ยถือเป็นตัวตัดสินเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวขังไว้ก่อน โอเคเราหนีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไป gank ข้างล่างนะเพราะว่าดูสถานการณ์ข้างล่างค่อนข้างย่ำแย่นะครับตรงเลนล่างเนี่ย โอเควิ่ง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 เนี่ยเราไม่มี skill วิ่งนะครับเราก็อาจจะเดินช้าถ้าเกิดเรา up กำแพงเนี่ย ดักเป็นไงล่ะดักเอามันข้ามได้ครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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  เยอะนะเยอะเอ้ยเอาไงเอาไง ไปพิกาจูไป พิกาจูดักเป็นไงเราโอ้โหดักตัวเอง <laughs> เนี่ยใช้ต้องค่อนข้างระวังครับทุกคนนี่ฮิตไปดิฮิตไปดิโอเค มาเป็นไงเดี๋ยวยังเหลือ ulti นะครับยังเหลือ ulti นะมา ulti มายังไงยังไง ยังไงโอ้มันแยกร่างได้นะครับ โอ้โห แยกร่างได้นะนัวนัวและนัว โอ้มี2ตัวมี2ตัวโอ้โหตายนะครับ อ๋อวิ่ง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 ปูวิ่ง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 โอ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ดักเลยเป็นไงดักเป็นไงล่ะอึดนะอึดอึดวิ่งนี่ไม่ได้หนีนะมาทำแต้มก่อนทำแต้มก่อนเป็นไงล่ะเป็นไงอะวาตาชิรากะมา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  มาไอหัวพืชมา โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงโอ้ยเจ็บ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 นี่ตีกลับไปตีกลับไปหน่อยตีกลับไปหน่อยยังไงยังไงดักนะดักนะดักนะ โอ้เราจะตายเราจะตาย ulti ครับ ulti ulti นี่ตีไปสินี่สวนนะครับสวน ดักดักดักเอาไว้ดักเอาไว้ตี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  นี่ไงนี่ไงโอเคเราใกล้จะชนะแล้วครับคือ Thunder เนี่ยเราฝั่งเขาตีได้ครับแต่เดี๋ยวเราจะมาพลิกเกมนะครับว่าทำยังไงนะโอเค มา เราต้องอย่าให้เขาชุดได้ครับเราต้องฆ่าเขาก่อนเขาเข้าป้อมนะซึ่งตัวนี้มันตีเพื่อนออกไปนะครับมันเหมือนกับว่าทำให้เขาเนี่ยถอยหลังไปได้นะครับทุกคนแล้วก็กันป้อมไว้นะ เดี๋ยวเราจะเอากำแพงดักนะครับกำแพงดักกำแพงดัก <laughs> อย่าให้มันตำแต้มได้นะเอากำแพงดักไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายไม่ตายไม่ตายยังตายไม่ได้ยังตายไม่ได้ โดนดังไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะโดนดังไปหลายครั้งแล้วไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่าเนี่ย โอเคเรียบร้อยเป็นไง น่าจะชนะครับทุกคนเพราะว่าเรายังเหลือป้อมอีก 2 นะ มาลุ้นนะครับว่าชนะหรือเปล่านะ โอเค ชนะขาดลอยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นี่ขนาดฝั่งเขา ถ้าเกิดได้ Thunder มาแล้วไม่แบบไปทำคะแนนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือทำให้เราไม่ได้เปรียบนะครับทุกคนก็คงจะมีประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม Channel PickoutOKC เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้คงมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอจนจบนะครับ สวัสดีครับ